แม่ทำให้ ทำไงนี้เหรอ ก่อนสิ พอตั้นคลอดออกมาก็จะเป็น
แม่ทำให้หนูตา อันกิน
โอ้ยนิทานมีน้องแป้วออกมาเป็น
มีน้อง
ดิปซี่
เอาอีกเหรอคลอดอีกเหรอ
นิทานคลอดเป็นหมาเลยคลอดเป็นสี่ตัว
จิงกี้ไปยัง
ทิงกี้พิงกี้ไปแล้ว
มาแล้ว คลอด
อันนี้เป็น
เพ
ครบยังคะ
เสือ ค่ะเย้เย้เย้ เรากลับได้แล้ว